อ่ะ
เอาเลยค่ะ อันนี้นะคะ วิธีประกอบไปตัวคันโยกนะคะ อันดับแรกนะคะ พี่ต้องตอกเข้าไปในช่องตรงนี้ก่อนนะคะ มันจะมีรูอยู่ด้านข้าง
แบบนี้จะมี
แบบนี้นะคะ แล้วก็มันจะมีสลักแบบนี้2อันนะคะ เสียบเข้าไปในรูแบบนี้จ้า เสียบเข้าไปในรูแบบนี้นะคะ โอเค จ้าแล้วก็เสียบรูด้านล่างนี้นะคะ แล้วเราก็ค่อยๆใช้ค้อนตอกเข้าไปค่ะ โอเค
เดี๋ยว แจ
กุญแจค่ะกุญแจโอเค แล้วก็หมุนตัวนี้ออกนิดนึงนะคะ หมุนน็อตตัวด้านล่างเนาะ ออกนิดนึงค่ะ
อะไรจ๊ะ
เมซักผ้าให้พี่หน่อยนึงลูก จ้า นะคะ ค่อยๆตอกเข้าไปนะคะ แห้งๆเลยนะลูกแห้งๆแห้งๆ
เวลานี้ <laughs> ลูกไปตรงอีก
พอเราตอกสุดแล้วก็คือจบแล้วใช่ไหมคะ
ครับ
แล้วต้องล็อกอะไรไหมคะดอนไม่ต้องแล้วเนาะ อันนี้นะคะ เราตอกสลักอันสองอันนี้ให้จนสุดเลยนะคะ พอ
โทรครั้งนี้โทร
ตอกสุดแล้วเนี่ย มันจะโผล่มาแบบนี้นะคะ โผล่มาแล้วทำยังไงต่อคะ
อันนี้สปริง
แล้วก็ใส่แค่ใส่สปริงค่ะ ใส่สปริงล็อกข้างบนกับด้านล่างนี้นะคะ
อะไรพิมพ์
โอเค พอเราใส่สปริงตรงนี้นะคะ กับล็อกตรงนี้นะคะ มันจะมีร่องเล็กๆตรงนี้อยู่นะคะสองอันตรงนี้นะคะ ให้เอาสปริงสองอันเนี่ยล็อกอยู่ในร่องสองอันนี้นะคะ
อะไรครับ อะไรพี่
ต้องมีตะปูตัวหนึ่งนะคะ แบบนี้ค่ะ
มีนั่นลองขีดร้อยกับสี่อัน
อ๋อ ใส่ตะปูเข้าไปในรูนะคะ ล็อกไว้นะคะ แล้วก็ใช้ตัวนี้นะคะ ค่ะ
เรียบร้อย
เป็นอันเสร็จเรียบร้อยนะคะ แบบนี้เลยนะคะ ขอบคุณค่ะ
เวลาถอด